สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับอู้เก่งหลายครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี น้องไม้แก้วนี่ล้านแตกก็ว่าได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเคยถือเป็นล้านมาแล้วครับ เอฟ ซี ถูกทั้งครอบครัวถูกทั้งหมู่บ้านก็ว่าได้ครับ น้องไม้แก้วฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหาแล้วค่ะ
โอ้ผีแม่ลูกอ่อนมาแล้ว
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ผีแม่ลูกอ่อนบ่ได้มาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมครับผม ก็เลยบ่ได้เลขไปฝาก เอฟ ซี ครับงวดก่อนนี่บ่ บ่มาหา ครับ
ค่ะ
วังสองสามมื้อนี่ฝันว่าได้ขี่เรือบ่ครับ
บ่ได้ขี่ค่ะ
โอ้บ่ได้ขี่เนาะ
ค่ะ
ยืนอยู่ข้างๆเรือเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็มีนางฟ้าบ่มาบอกหรือไผก็
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ
บ่แม่นนางฟ้าอาจสิเป็นผู้เพิ่นขี่เรือน่ะเนาะบอกเนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นบอกตัวใดครับ
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าสิบครับ เอฟ ซี ห้าสิบครับคันถ้ามักเลขห้าสิบก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ งวดนี้พี่แม่ลูกอ่อนได้เลขสองตัวหรือสามตัวครับน้องไม้แก้ว
สองตัวค่ะ
สองตัวเด็ดๆครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับน้องไม้แก้วล้านแตกครับ เอฟ ซี พี่แม่ลูกอ่อนเป็น มากับไผครับ
เพิ่นมากับลูกค่ะ
มากับลูก
ค่ะ
เพิ่นได้เอาสิ่งของมาให้บ่ครับ
เอามาให้อยู่ค่ะ
อืมเพิ่นเอาหยังครับมาให้น้องไม้แก้ว
เพิ่นเอาผลไม้ค่ะ
อืมผลไม้มาให้เนาะ
ค่ะ
ครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมเด็กน้อยมีเส้นไปทำบุญอยู่วัดอยู่ว่าแล้วก็มีดวงวิญญาณนำมาบอกเลขจนถือลอตเตอรี่หลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เอางวดที่ขอให้ตรงๆครับเพิ่นมาแนวไหนครับ
เพิ่นมาแบบดึงขาเลยค่ะ
มาแบบดึงขาเลย
ค่ะ
ครับผม ดึงขาข้างไหนล่ะน้องไม้แก้ว
ข้างซ้ายค่ะ
โอ้ข้างซ้ายครับผม
แล้วที่นี่พ่อเพิ่นดึงขาหนูได้ค่ะ
ครับ
หนูก็ หนูก็เห็นเพิ่นค่ะ
ครับผม
เห็นเพิ่นกับลูกของเพิ่นค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ
โอ้ครับผมส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
ค่ะ
ครับผมบ่ยากครับขอให้มาตรงๆแล้วสิทำบุญใหญ่ให้อีกครั้งหนึ่งครับก็ทำบุญให้ตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็ยื่นผลไม้ให้ก่อนค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีเลขมาให้นำค่ะ
อืมเพิ่นได้เลขมาแล้ว
ค่ะ
ครับผมเอาครับงวดนี้เด็ดๆครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมเนาะให้บอกเลข เอฟ ซี ทันทีครับ ตัวไหนครับน้องไม้แก้ว
แปดศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์
ค่ะกับ เจ็ดสี่ค่ะ
แปดศูนย์กับเจ็ดสี่
ค่ะ
ครับผมโอ้แปดศูนย์กับเจ็ดสี่เลขสามตัวมีบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีครับ เอฟ ซี เนาะ สุดยอดสุดยอดครับท่านผู้ชม ครับผมบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ ถูกวิชาชีพแฮกข้อมูลเพจไปครับท่านผู้ชมเนาะเพจ ทั้งเพจไปครับถูกแฮกข้อมูลไปเบิดสุอยางครับให้ไปติดตามเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงครับท่านผู้ชมเนาะเพจจริงของบ่าวแอมเลาะทุ่งครับอัน มิจฉาชีพแฮกไปเนี่ยมันเป็นเพจปลอมเสียงนี่มันจะบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะแล้วก็ให้ไปติดตามทางช่อง YouTube บ่าวแอมเลาะทุ่งครับทางช่อง YouTube บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงครับท่านผู้ชมเนาะนี่แหละครับเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารต่างๆครับ กับทองมีสามดาวทีมงานของเฮา
ค่ะ
มีหยังแหน่
ทองมีสามดาวกะถึงแฮกข้อมูลคือกันค่ะ
ถือแฮกข้อมูลไปคือกัน
ค่ะช่องจริงกับเพจทองมีสามดาวช่องจริงค่ะ
ครับ ครับเพราะว่ามิจฉาชีพมันเอาไปครับท่านผู้ชมเอากระโบเป็นหยังครับให้ไปติดตามเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเพจจริงครับช่องทาง YouTube ครับท่านผู้ชมเลขสามตัวบ่มี
บ่มีค่ะ
คันทาน้องไม้แก้วสิซื้อลอตเตอรี่สามตัวน้องไม้แก้วสิซื้อตัวใดครับ
หนูก็จะซื้อ
ลองเบิ่ง
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
ค่ะ
คันถามมันเป็นเลขมากเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผมโอ้ยเก่งหลายครับท่านผู้ชมสี่หนึ่งห้าตัวนี้น้องไม้แก้วเอามาแต่ไสครับ
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ หนูมัก
โอ้น่ามากมากครับผมท่านผู้ชมนะเอ้าลองเอาไปซื้อลองเบิ่งครับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอให้มีโชคครับสี่หนึ่งห้าครับแล้วก็เลขสองตัวผีแม่ลูกอ่อนมาบอกครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับขอให้ล้านแตกอีกครับท่านผู้ชมมีหยังสิถามบ่ครับคุณทองมี
บ่มีหยังละค่ะ
บ่มีแล้วครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิเขียนตัวเลขนี้ไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องัไม้แก้วขอบคุณค่ะ
บ ครับผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่ได้ครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชมเลขสามตัวนี่เป็นเลขมักครับท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าครับเลขสองตัวนี่เป็นแปดศูนย์กับเจ็ดสี่ครับแล้วก็ฝันว่าได้เห็นเรือสุวรรณหงษ์ใหญ่ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีผู้หญิงแต่งชุดไทยบอกเลขครับเป็นห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมเป็นเลขบ่หลายหางครับท่านผู้ชมคันถ้าฝันเกี่ยวหรือว่าชื่นชอบเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกับศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ